สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็ตามชื่อคลิปเลยว่าเราจะมาสอนแต่งรูปค่ะทุกคนก็มีคนถามเข้ามาเยอะมากว่าแบบรูปใน IG แต่งยังไงใช้โทนไหนบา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 อะไรแบบนี้คือเยอะมากนะคะ เกี่ยวกับเรื่องแต่งรูปนี่น่าโอเคไหมเนี่ยถามจริงว่าโอเคแหละนะจุดๆนี้แล้วเนาะมันไม่โอเคก็ไม่ได้อะเวลาเราตอบว่าใช้แอปไหนไปแล้วแบบ Lightroom อะไรเงี้ยทุกคนก็จะถามว่าเพิ่มแสงลดสีเพิ่ม contrast เพิ่ม shadow ตรงไหนยังไง ก็เดี๋ยววันนี้มาทำให้ดูกันเลย ก็คือทุกคนเห็นรูปปกแล้วใช่ไหมอะรูปนี้ทุกคนก็น่าจะเห็น before กับ after อีกอันนึงเป็นสีนี้อีกอันนึงเป็นสีนี้ไปเลยอย่างเงี้ยแล้วเป็นรูปที่คนถามเข้ามาเยอะมากว่าได้แสงแบบนี้เลยหรอทำไมท้องฟ้าเป็นสีพาสเทลทำไมแสงดูละมุนอะไรอะไรเงี้ยเยอะมากมารุมมาตุ้มไปหมดดิฉันก็จะมาเฉลยวันนี้นะคะว่าแต่งทั้งหมดจ้าแต่งสีแต่งทุกอย่างคือแบบทำให้ภาพมันสวยที่สุดทุกคนจะต้องเข้าสู่แวดวงการแต่งรูปให้เก่งพูดเลยว่าทุกคนดูคลิปเนี่ยทุกคนจะรู้แบบเทคนิคในการดึงแสงหรือว่าดูภาพว่าแบบเราจะทำยังไงกับภาพที่เราได้มาและอยากจะบอกว่าสิ่งที่สำคัญนะคะของการแบบแต่งรูปคือเราต้องรู้ว่ารูปของเราเนี่ยมันเป็นยังไงคือถ้าเราถ่ายตอนกลางวันนะคะทุกคนมันมีหลายแสงมากแสงที่เราจะได้ใช่ไหมแสงตอนเช้าตอนเที่ยงตอนบ่าย3 โมง4 โมง5 โมงก็ไม่เหมือนกันเลยซึ่งวันนี้เราก็จะมาสอนใน way ที่เราถ่ายแล้วแสงไม่สวยแสงไม่สวยของเราก็คือถ่ายตอนเที่ยงตอนเที่ยงเนี่ยคือแสงมันจะลงมาบนหัวใช่ป่ะคะมันจะทำให้แบบว่าภาพมันดูมีเงาตัวเราดูมีเงาดำๆปกคลุมทุกอย่างมันดูมีแบบขอบดำๆไปหมดเลย
ถ่ายใกล้ๆต้นไม้ต้นไม้ก็ดูทึบๆดำๆทำไมมันไม่ดูสว่างเลยอะไรแบบเนี้ย
เป็นเพราะว่าเราถ่ายแสงตอนเที่ยงแสงมันลงมาทุกอย่างมันก็เลยแบบเป็นเงาของตัวมันเองหมดเลยค่ะทุกคนแนะนำทุกคนน่าจะเคยรู้กันอยู่แล้วนะว่าเป็น golden hour ก็คือเป็นแบบ4 โมง5 โมงอันเนี้ยคือแนะนำจริงๆทุกคนเดี๋ยวจะขึ้นรูปไปดูว่า4 โมง5 โมงแสงมันเป็นยังไง1 2เนี่ยค่ะทุกคน golden hour มันเป็นแบบนี้มันจะมีความแบบ
ผิวผ่องๆผิวส้มผิวชมพูอมเหลืองๆอะไรเงี้ย
หรือว่าแสงตอนเช้าประมาณ9 โมง8 โมงอันเนี้ยสวยคือทุกคนต้องจินตนาการแสงที่มันกำลังจะขึ้นกับแสงที่มันกำลังจะตกอันเนี้ยคือแสงที่สวยเพราะมันจะไม่ใช่แสงที่แบบมีแสงจ้า
แต่จะมีความมัวมัวจะขึ้นก็ยังมัวมัวจะลงก็ยังมัวมัวอะไรเงี้ย
เพราะฉะนั้นอะ8 โมง9 โมงดี4 โมง5 โมงดีระหว่างนั้นไม่ควรถ่ายค่ะเพราะมันร้อนมากแต่วันนี้เนี่ยแหละค่ะที่เราจะมาสอนก็คือก็ตอนนี้มันต้องถ่ายตอนเที่ยงจะทำยังไงจะแต่งไงให้รูปมันสวยดีแสงมันลงตัวฉันแสงแบบบดบังความสวยของฉันจะแต่งไงให้รูปมันสวยเราไปดูกันค่ะว่าเป็นไงนี่แกเราก็จะมาเริ่มก็คือทุกคนดูนะที่เราจะใช้นะคะทุกคนก็มี Lightroom แล้วก็มี Lightleap ตรงนี้นะคะหรือว่า Quickshot นั่นเองตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อแล้วเป็น Lightleap สักอย่างแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่จะใช้ก็คือจะเป็น vsco ใช้อยู่3แอปใช้แอปเยอะมากจริงๆในการแต่งสีรูปเนาะโอเคเริ่มแรกนะคะทุกคนก็คือเราเลือกมาเป็นรูปนี้อันนี้คือเงาที่เราบอกเห็นไหมมันดำไปหมดเลยทุกคนเพราะว่าแสงมันลงตรงหัวพอดีเพราะตอนนี้ถ่ายประมาณบ่ายโมงหรือว่าเที่ยงทุกคนดูทำมึนไหมต้นไม้ยังดูแบบครึมๆดำๆ
หน้าดำตัวดำอะไรอย่างเงี้ยเงาก็ลงบนหัวแบบลงตรงๆเลย
อย่างแรกทุกคนต้องดูก่อนเห็นไหมว่า overall คือมันดำเพราะฉะนั้นนะเราจะเข้าไปที่ light ค่ะแล้วเราก็เพิ่มอันแรกเรียกง่ายว่า expo ไปก่อนนะ expo ก็คือการเพิ่มแสงขาวหรือว่าดำคือถ้าสว่างโบบาเกอร์นะมันก็ไม่ได้ไงใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะเราก็เพิ่มขึ้นมาแบบนิดเดียวพออ่ะ19มันก็จะมีความขาวขึ้นมาแล้วอันนี้คือ before อันนี้คือ after ต่อไปไอความดำๆมืดๆตรงเนี้ยมันคือความ contrast ความเข้มหรือว่าแสงของภาพเนี่ยมันมากไปอันนี้คือการเพิ่ม contrast มันเหมือนกับการขยายให้เงามันดำลึกไปอีกอะเราไม่ชอบให้มีเงาดำใช่ไหมคะเราก็จะต้องลดมันลงมาลดให้มัน soft ลงมานิดนึง สัก6อะซึ่งทุกคนดูนะ before คือมันจะเป็นแบบนี้ มันจะมีความดำทึบๆนิดนึงสำหรับตัวเราทุกคนแต่งรูปมันจะแบบมีความละเอียดยิบๆย่อยๆนะคะ ถ้าลากลงไปภาพมันก็จะมีความ soft มากจะมีความเทาๆ นี่เราก็ลากมาให้มันแบบพอดีพอดี6 7 8ประมาณนี้ก็ได้ ต่อไปเนี่ยเราก็จะมาดูตรงนี้เลย สิ่งเราจะเพิ่มอีกอันนึงคือไฮไลท์นะคะทุกคน คือถ้ามีไฮไลท์หน้ามันก็จะดูพุ่ง ตัวเราโดนแสงเนี่ยแสงบนตัวเราก็จะพุ่ง แต่ว่าถ้าเราลดไฮไลท์ลงมา เราก็จะดูแบบเหมือนเป็นภาพแบนๆเนี่ยให้ดู อันนี้คือลดไฮไลท์ลงมา แสงบนตัวเราเนี่ยที่มันแบบสะท้อนต่างๆเห็นไหมมันแบนกับหน้าลงไปเลยซึ่งเนี่ย work เพราะว่าอะไรปกติคือแสงมันดูแบบมันไม่เท่ากันใช่ไหมแล้วถ้าสมมติเราจะเพิ่มมาเนี่ยมันก็จะมีความแบบเฮ้ยพุทธเจ้าหรือเปล่าเฮ้ยทำไมมีแสงออกมาจากตัวได้มันดูเกินไปใช่ไหมเพราะฉะนั้นน่ะเราจะลดไฮไลท์ลงมานิดนึงค่ะเพื่อให้ตัวเราดูไม่ได้เงาเกินไปแล้วก็ไม่ได้ดูแบบเป็นแสงสะท้อนขนาดนั้นอันนี้คือเกาะอันนี้คือหลักมีความต่างนิดเดียวต่อไปอีกตัวหนึ่งที่ชอบมากๆที่เป็นลูกเล่นที่ดีใช้ตลอดก็คือ shadow พอเงาปุ๊บสีมันจะสวยขึ้นสีมันจะดูสดดูแบบดู soft ๆแต่สดๆอ่ะนี่เป็นไงทุกคนอันนี้ดูใกล้ๆอันนี้มันจะมีความแบบเงาดำๆที่เราบอกเป็นแสงของพระอาทิตย์เนาะแต่พอเรามี shadow เหมือนเพิ่มเงาให้มันดู soft ลงไอเงามันก็จะดู soft ลงขึ้นมาเห็นไหมจากหญ้าก็ได้ง่ายๆเลย before after หญ้าก็จะอ่อนลงแต่ถ้าสมมติเราเอา shadow ลงมันก็จะเป็นการแบบยิ่งเน้นให้เงาบนตัวเราหรือเงาในภาพเนี่ยมันเข้มขึ้นซึ่งไม่ work ลากออกมาลาก shadow เพิ่มเยอะๆนี่ประมาณนี้ประมาณ40เลยประมาณนี้สำหรับ light นะคะเราก็จะเพิ่มแค่นี้ก็จะมีเพิ่มแสงแล้วก็ลด contrast ลงมาลดไฮไลท์ลงมานะคะแล้วก็เพิ่ม shadow shadow นี่สำคัญมากทุกคนใครที่เห็นภาพดาราหรือแบบเน็ตไอดอลต่างๆที่แบบรูปสดๆรูปแบบสวยๆมีความเงา มีความ soft ๆเนี่ย shadow นี่คือสิ่งที่เขาใช้กันสิ่งที่เราจะ edit มันอีกอย่างนึงก็คือ color สำคัญมากจริงๆเราจะเข้ามาที่ตรงนี้ก่อนนะคะทุกคน mix อันนี้ค่ะทุกคนจะเป็นการที่สามารถดึงสีได้แบบสมมติเราเห็นว่าเฮ้ยสีเขียวมันดูเยอะไปไม่ชอบเหมือนอยู่ในพงไพรเกินไปลดมันลงมาค่ะกดไปที่สีเขียวทุกคนอันแรกคือ hue ใช่ไหม hue เนี่ยเป็นการเปลี่ยนสีของสีเขียวสีเขียวเนี่ยจะมีหลายโทนซึ่งเราอ่ะไม่ได้จะเปลี่ยนอะไรมากเพราะว่ารู้สึกว่าเขียวมันธรรมชาติดีแล้วอะถ้าไปเพิ่มตรงเนี้ยมันดูปลอมๆสักนิดนึงเนาะอันที่สองนะคะทุกคนก็คือที่เราใช้อยู่ประจำก็คือเป็น saturation นะคะเป็นความเข้มของสีเขียวถ้าสมมติเราจะไม่เอาสีเขียวเลยเราลดมาได้ลดมาซ้ายมือเลยสีเขียวหายไปเลยแต่ว่าถ้าเราชอบสีเขียวมากๆรูปนี้ฉันอยากเน้นสีเขียวฉันเพิ่มโอ้โหเขียวนำโดดมากเลยจ้ะอยู่ในพงไพรที่แท้ทรูในภาพนี้เราว่าสีเขียวมันโดดไปเด่นไปนิดนึงเราอยากให้ชุดเราเด่นมากกว่าเพราะฉะนั้นเราก็จะลดสีเขียวลงลดไม่ต้องเยอะค่ะทุกคนให้มันดูแบบไม่ได้อยู่ในป่าซีดเนาะมันก็ยังต้องมีสีบ้างแต่ว่าให้เขาไม่เด่นจนเกินไปก็ประมาณเนี้ยประมาณ-10เห็นไหม before อันนี้ after นางก็จะดูแบบ soft ๆลงมาแล้วแต่รู้สึกว่ามัน soft เกินไปเพราะฉะนั้น-6พออันนี้ดูดีขึ้นแล้วเนาะมันดูไม่ซีดจนเกินไปยังได้อยู่ส่วน luminance เนี่ยนะคะเป็นความสว่างของสีอยากให้สีเขียวสว่างลากไปทางขวาค่ะนี่สีเขียวดูสว่างขึ้นมาทันทีแต่ว่าถ้าเราแบบอยากได้สีเขียวแบบทึบๆพงไพรแบบแน่นๆลากมันกลับมาค่ะโอ้โหเป็นไงเนี่ยทุกคนอันนี้คือแบบเข้มปื๊ดไม่เอาอันนี้เราไม่เปลี่ยนอะไรเพราะเรารู้สึกว่ามาเล่นตรง saturation เนี่ยดีแล้วนะคะแล้วก็สีอีกสีหนึ่งที่จะแก้ก็คือสีแดงสีแดงเนี่ยจำเป็นมากสีแดงเป็นสีแบบแห่งองค์ประกอบของรูปทุกคน get ไหมถ่ายรูปเซลฟี่อย่างเงี้ยเราถ้าสมมติลิปเรา drop อะก็คือแค่ดึงสีแดงขึ้นมามันก็ทำให้รูปดูสวยขึ้นมามันก็จะมีความมี แก้มผิวจะดูแบบสวยๆขึ้นถ้าดึงสีแดงขึ้นมาอันนี้คือเทคนิคแนะนำดึงสีแดงทุกรูปค่ะพูดเลยก็เพิ่มไปเลยสีแดงเนี่ยมันก็จะไปเพิ่มตรงไหนบ้างก็จะไปเพิ่มตรงโซนที่มันมีความส้มมีความแดงก็คือตรงเนี้ยทุกคนเห็นไหมน้องฟางเนี่ยนะคะมันก็จะมีความติดแดงอยู่นิดนึงแต่ว่ามันก็ไม่ได้ติดเยอะมากเพราะฉะนั้นนะก็ไม่ต้องสนใจน้องเขามากแต่ว่าถ้าองค์ประกอบรูปอันไหนที่
สมมติเราไปถ่ายกับแบบโกดังก็จะเป็นสีแดงอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าเราไปเพิ่มสีแดงให้มันสุดแบบอุ้ยตอนนั้นปากเราซีดแต่ว่าโกดังสีแดงแล้วนะก็คือโกดังก็คือโดดขึ้นมาเลยนะปากก็คือซีดแต่ว่าแพ้โกดังอะไรประมาณนี้คือต้องดู overall ด้วยนะคะ
แต่ว่าอันเนี้ยโชคดีที่มันมีสีแดงหรือแบบความติดสีแดงมันอยู่ที่ตัวเราเยอะเพราะฉะนั้นเราก็จะบวกไปเลยเยอะๆเพื่อความสดใสของรูปภาพเนี่ยเราบวกไป81เพราะว่ารูปจริงๆคือให้ดูมันซีดมากเพราะมันไกลในรูปเนี่ยเราจะเน้นของการดึงสีแล้วก็เล่นแสงจะต้องมา control แสงก่อนในนี้เป็นอันดับแรกแล้วก็แอปต่อไปเนี่ยจะเป็น vsco หรือว่าจะเป็น quickshot เนี่ยต้องไปดูว่าเราจะใช้อันไหนแต่ว่าอันเนี้ยอยากเปลี่ยนฟ้าก็เลยต้องไปใช้ quickshot ก่อนเดี๋ยวให้ดู before after ก่อน อันนี้คือแบบแค่น้ำจิ้มขั้นตอนแรกเท่านั้น เดี๋ยวไปต่อกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะทุกคนแอปที่เราจะใช้ก็คือแอปนี้เลย Lightleap นะคะหรือว่า quickshot นั่นเองสามารถ search ไปใน App Store ได้เลยเสร็จแล้วนะคะทุกคนก็เลือกรูปที่เราแต่งมาแล้วนะคะ คือรูปนี้นั่นเอง สิ่งที่อยากจะเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนท้องฟ้ารู้สึกว่าฟ้ามันดูเป็นฟ้าที่มันไม่ไปกับรูปอะรูปมันดูมีความพาสเทลทุกคนสีแบบอ่อนๆสวยๆหวานๆแต่ว่าฟ้ามันดูเป็นฟ้าที่เข้มแล้วก็โดดไปนิดนึงสำหรับตัวเรานะเราก็อยากจะเปลี่ยนกดไปที่ตรงนี้ค่ะทุกคน Sky ไอที่ขึ้นดาวเนี่ยนะคะ ก็แสดงว่าต้องเสียตังค์ก็เลือกได้นะคะทุกคนเนี่ยสามารถเปลี่ยนฟ้าได้เลย อันนี้ก็น่ารักอะอันนี้เป็นแบบใส่รุ้งเนาะ ก็จะเลือกเป็นอันนี้ทุกคนเห็นไหม มันมีความที่สีฟ้ามันไม่โดด แล้วมันมีความเป็นฟ้าที่พาสเทลมากกว่าอันก่อนเห็นไหมซึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเค แล้วทำยังไงให้มันเนียนขึ้นกว่าเดิม กดตรงนี้ได้เลยค่ะ ตรงนี้มันจะมีความเป็นแบบจะให้มันชัดหรือไม่ชัด อันเนี้ย opacity ก็คือสามารถเลื่อนได้ ให้มันกลืนกับท้องฟ้าจริงไหม หรือว่าเอาท้องฟ้านี้ไปเลย ซึ่งเราคิดว่าเอาท้องฟ้านี้ไปเลยดีกว่า เพราะว่ามันเนียนมาก ambient อะไรเนี่ยนะคะทุกคน มันคือความที่เราจะเอาฟิลเตอร์จากข้างบนอะเข้ามาใส่ตรงข้างล่างที่มันไม่โดนฟ้าไหม รูปเราก็คือโดนแบบว่าฟิลเตอร์จากฟ้าไปด้วย ซึ่งโอเค ซึ่ง work มาก ต่อไปค่ะทุกคน ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ Lightroom แล้ว Lightleap หรือว่า quickshot แล้วนะคะ ต่อไปก็จะใช้อันสุดท้ายคือ vsco vsco เนี่ยเราใช้แบบ plus นะคะ ก็คือจะเป็น vsco ที่เสียตังค์เลือกรูปที่เราแต่งเมื่อกี้ฟ้าเมื่อกี้แล้วนะจาก quickshot แต่ที่เราชอบใช้ฟิลเตอร์ที่เราชอบใช้จริงๆ อยู่ 3 อันนะคะ ก็คือจะมีตัวนี้ AL3 แล้วก็ AGA2 แล้วก็ V1 AL3 นี่คือชอบใช้มาก จริงๆ อันนี้ก็น่าจะใช้ AL3 เพราะว่าอันอื่นไม่ค่อยเข้าเลยเนาะชอบมากทุกคนมันเป็นฟิลเตอร์ที่แบบ
มีความติดส้มติดเหลืองติดชมพูโอ้คือทำให้รู้สึกแบบ
ภาพดูมีความละมุนแล้วก็มีความสวยเพิ่มยิ่งขึ้น นี่เลื่อนได้ ซึ่งเราคิดว่าถ้าเพิ่มขาวเกินไปเนี่ยมันจะไม่ดีเนี่ยทุกคนมีความละมุนตุ้นบ้างให้ดู before after เพิ่มความแบบละมุนของสีเข้าไป ประมาณนี้รู้สึกว่ามันสวยมาก แล้วต้องการให้มันมีความเรียวนิดนึงก็ประมาณแบบ 3.1 แค่นี้พอให้ความกรุบกริบแล้วรู้สึกว่าภาพมันยังดูแบบอ่อนๆไปเนาะทุกคนว่าไหมเราก็จะต้องมาปรับอีก ปรับรอบเดียวไม่ได้ใน Lightroom อย่างเดียวไม่ได้ ก็ต้องมาดู overall ให้มันแบบโอเคด้วย อันนี้รู้สึกว่ามันมีความเทามากไปเพราะฉะนั้นเพิ่ม contrast ได้เลย เพิ่มให้ภาพมีความคมชัดขึ้นนิดนึง จากที่มันอ่อนๆทุกคนเห็นไหมก็เพิ่มมันมีความคมชัดเล็กน้อยประมาณ 0.4 แค่นี้พอ รู้สึกว่าตัวเรามันดูขาวเกินไป เพราะฉะนั้นนะก็จะมาลดที่ไฮไลท์ ตัวเราก็จะมีความมืดขึ้นมาแล้วนิดนึง ประมาณนี้ให้ดู เนี่ยมันจะมีความแบบได้อะสิ่งที่จะทำอีกอย่างหนึ่งนะคะทุกคนก็เป็นสิ่งที่สำคัญคือการเพิ่ม saturation ให้ภาพมันแบบมีสีที่สดแล้วก็คมเข้มมากขึ้น ประมาณนี้เพิ่มแค่ 0.3 พอ แต่ที่สีมันอ่อนๆเห็นไหมมันก็มีมิติแล้วมันก็ดูสว่างแล้วก็ดูคมมากขึ้น ขออนุญาตยังไม่พอใจ รู้สึกว่ารูปมันแบบมีความสีเทาเยอะไปในรูป เพราะฉะนั้นจะทำการเพิ่มแสงประมาณนี้ 0.3 เดี๋ยวขออนุญาตดึงสีฟ้าขึ้นมา เพราะว่าสีฟ้าเมื่อกี้มีความทำให้รูปดูหม่น เพราะฉะนั้นนะก็เลยมาดึงตรง HSL นะคะ ก็คือย่อมาจาก Hue Saturation แล้วก็ Lightness นั่นเองเนี่ย ก็เลยจะดึงให้มันสว่างขึ้นมานิดนึง รูปมันก็จะดูสว่างไสวขึ้นมาในทันที เพราะว่าเมื่อกี้ยังไม่ได้เพิ่มฟ้า รูปมันก็เลยดูแบบมืดๆหม่นๆ แต่พอเพิ่มฟ้าแล้วเนี่ย โอ้ดูโอเคมาก แล้วก็ขอเพิ่ม contrast อีกสักนิดนึงเพื่อความปัง รูปจะได้ดูไม่หม่นเกินไป เออเนี่ยทุกคนเป็นไง ทุกอย่างลงตัว save อีกรอบประมาณนี้ อันนี้ก็คือเสร็จแล้ว สวยมาก สวยมากจริง มันมีความแบบฟ้าก็ดูพาสเทลอะไรก็ดูแบบดูดีไปหมด มันดูลงตัวค่ะทุกคน เพราะว่าฟ้าอันก่อนนะมันเป็นฟ้าที่โดดไป ซึ่งเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบ เออ แล้วก็เนี่ยพอเราแต่งมาสีต้นไม้มันดูมีความ soft ลง แล้วก็ดูไม่เด่น แล้วก็ดูไม่แย่งซีนเราเกินไป เพราะว่าอันที่แล้วอะอัน before เลยนะ before จริงๆอะมันดูหนา มันดูทึบเกินไป ดูเป็นภาพที่ไม่น่ามอง เออ แต่ว่าอันเนี้ยมันดูเป็นภาพที่soft ๆดูแล้วแบบสบายตา ซึ่งแบบเออเราชอบ แล้วเรารู้สึกว่าตัวเรามันดูมีมิติ แล้วก็มีสีสันมากขึ้น จากที่แต่ก่อนตัวเรามันดูแบนๆ ดูทึบๆ ดูขาวๆ ไม่โอเค แต่อันเนี้ยมันมีความแบบ
ตัวมีความแดงมีความส้มอมชมพูสีชุดก็ดูเด่นขึ้นมาเลยอะไรประมาณเนี้ย
คือชอบมาก คือเรื่องฟ้าเนี่ยไม่ซีเรียส ใครจะเปลี่ยนก็ได้ ใครจะไม่เปลี่ยนก็ได้ ที่เอามาแก้ก็คือการที่แก้ให้สีมันไปในโทนเดียวกัน ตั้งไว้แต่ตรงชุด ชุดเนี่ยเป็นสีพาสเทลใช่ไหม ก็เลยอยากให้แบบทางต้นไม้ทางฟ้ามีความแบบพาสเทลดูแบบนุ่มๆนวลๆไปด้วย ก็ไม่รู้ว่าจะ work ไหมทุกคนจะชอบหรือเปล่า แต่เรารู้สึกว่าการที่ทำให้รูปแบบมันไปทางเดียวกัน เป็นโทนสีเดียวกันอะมันสวยกว่า เออ การแต่งรูปก็จบไปแล้ว เรารู้สึกว่าตัวเองอะชอบอะไรแบบนี้มาก ชอบแบบการแต่งรูป อยากมาแชร์ trick ต่างๆนะคะ ถ้าใครอยากให้ลองแต่งอีกแบบในรูป way อื่นๆ รูปตอนแสงอื่นๆ ก็ลองเมนต์กันมาได้นะคะ เดี๋ยวมี EP 2 ในการแต่งรูปแน่นอน ใครที่แบบมีความคิดเห็นยังไง แบบหรือว่าเฮ้ยตรงนี้มันนิ่มไปตรงนี้มันนี่ไปเนี่ย ก็ลองเอาไป adapt ลองปรับของตัวเองดูนะคะเผื่อใครดูของเราแล้วแบบมันขัดใจ ฉันจะอยากจะเพิ่มตรงนี้ก็ลองทำตามเพิ่มตามหรือว่าทำไปพร้อมๆกันเลย แล้วก็จะได้หา way ที่ตัวเองชอบหรือว่าหาสไตล์ที่ตัวเองชอบในการแต่งรูปได้เนาะก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ก็เอาไปใช้ได้เลยแอปพวกนี้เนี่ยไม่มีแอปไหนเสียตังค์เลยเว้น vsco เนาะแต่ว่าถ้า vsco ไม่เสียตังค์เนี่ยก็อาจจะทำบางอย่างไม่ได้เช่นแบบการดูดสีการดึงสีอย่างเงี้ย vsco ทำไม่ได้นะคะถ้าไม่เสียตังค์ก็ต้องเสียตังค์เท่านั้นเนาะ วันนี้มาชิลมากพูดเลยว่าลุคแต่งหน้าวันนี้คือแต่งหน้าอยู่บ้านยังไงให้เหมือนอยู่บ้าน อยู่บ้านยังไงให้เหมือนอยู่บ้านก็คือแต่งหน้ายังไงให้เหมือนแบบเหมือนไม่ได้แต่งอะแต่ตั้งใจแต่งนะแต่มันออกมาแบบไม่ตั้งใจแต่งก็ไม่ดีอะงงเนี่ยค่ะ วันนี้ก็ไปแล้วค่ะทุกคนฝากด้วยนะคะ ขั้นตอนต่างๆเนาะใครมีคอมเมนต์อะไรเนี่ยก็พูดคุยกันได้ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ